ผู้เล่นมึนงง ผู้ดูแจ่มใส นี่คือสถานการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในหลากหลายของการต่อสู้การแย่งชิงการแข่งขัน ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับการแข่งขันฟุตบอลอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราสังเกตกันดูนะครับว่าคนดูนั้นอยู่ข้างสนามนะครับอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยนะฮะก็บอกว่าทำไมไม่วิ่งไปทางนั้นทำไมไม่เตะแบบนี้หารู้ไหมครับว่าคนที่เขาเล่นอยู่ในสนามนั้นมีทั้งเสียงกดดันมีเสียงเชียร์มีความคาดหวังมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะฮะก็เกิดขึ้นกับโจโฉเฉกเช่นเดียวกันครับวันนี้ฮะรายการ Samkok Podcast โดยผมอาจารย์มิกซ์นะฮะจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับไปดูสถานการณ์นะครับที่โจโฉผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับเรียกได้ว่ามีอนุสาวรีย์อะไรมากมายมหาศาลในยุคปัจจุบันในประเทศจีนเนี่ยนะฮะก็ต้องเจอกับสถานการณ์ที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกอยู่มากเลยทีเดียวความตั้งใจความคาดหวังของคนที่เรียกได้ว่าเป็นมหาอุปราชนั้นเรียกว่ามีความฝันแล้วครับที่จะครองดินแดนที่ติดกับมหาสมุทรทั้งหลายแล้วก็ต้องการที่จะสร้างมหาอาณาจักรขึ้นเป็นการรวบรวมแผ่นดินแว่นแคว้นต่างๆให้เข้าเป็นหนึ่งเดียวแต่ตอนนี้จะต้องเจอกระดูกชิ้นโตแล้วครับเพราะว่าฝ่ายของแคว้นง่อนะฮะหรือว่าฝ่ายกังตังเนี่ยนะครับไม่ยอมฮะแม้ว่าโจโฉจะสามารถที่จะยึดครองดินแดนทางด้านตอนเหนือของอ้วนเซี่ยวสามารถยึดครองดินแดนฝ่ายเกงจิ๋วของตระกูลของฝ่ายเล่าเปียวเนี่ยนะฮะตอนหลังมาเป็นลูกชายก็คือเล่าจ๋องเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากแต่ว่าโจโฉนั้นอยากที่จะแหมครอบครองดินแดนนะครับในบริเวณนะฮะใต้แม่น้ำแยงซีเกียงเรียกได้ว่าเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้ละครับแหมของแผ่นดินตรงภาคกลางเนี่ยนะฮะดังนั้นครับสิ่งที่ต้องเจอก็คือกองทัพอันเกรียงไกรของเพื่อนซีไม่มีซัวแล้วครับของซุนเซ็กที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั่นก็คือจอมพลจิวยี่นะฮะจอมพลเรือที่เรื่องระบือไกลนะชื่อเสียงนะไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้การวางแผนการรบหรือว่าในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับลูกน้องเป็นคนที่มีเจ้าเล่ห์เพทุบายพอสมควรแล้วครับดังนั้นครับในคราวนี้เนี่ยนะฮะแผนของจิวยี่ที่ได้ดำเนินไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือการจัดการนะครับไส้ศึกนะฮะที่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าจัดการแบบไม่รู้ตัวแล้วครับก็คือชัวตงกับชัวโฮในขณะที่จิวยี่นั้นต้องการที่จะส่งให้แม่ทัพคนหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียวละครับของแคว้นง่อที่ชื่อว่าอุยกายเนี่ยนะครับให้เข้าไปทำการแซงสวามิภักดิ์นะครับต่อฝ่ายของท่านโจโฉเนี่ยนะฮะซึ่งแผนนี้จะแนบเนียนก็ต่อเมื่ออุยกายนั้นถูกเคี่ยนเรียกได้ว่าจะได้รู้ซึ้งกันเลยทีเดียวละครับโดนเคี่ยนไปประมาณห้าสิบทีชัวตงชัวโฮซึ่งเป็นสายลับของโจโฉนะครับที่อยู่ในบริเวณเขตแดนเนี่ยนะฮะของกองทัพเรือของฝ่ายกังตังเนี่ยนะครับก็คงจะเตรียมแล้วครับที่จะนำข่าวนี้ไปแจ้งให้กับฝ่ายของโจโฉได้ทราบแต่ตอนนั้นยังไม่มีการแจ้งข่าวใดๆในระหว่างนั้นครับอุยกายก็เจ็บปวดรวดร้าวในร่างกายกายาของตัวเองที่ถูกเคี่ยนถึงห้าสิบทีอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วเป็นขุนพลผู้เฒ่าที่อยู่มาถึงสามดินแดนสามการปกครองของแคว้นง่อนั่นก็คือซุนเกียนซุนเซ็กเข้าสู่ของซุนกวนนี่แหละครับซึ่งในระหว่างที่อุยกายนั้นกำลังพักฟื้นให้ร่างกายของอุยกายนั้นค่อยๆแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นนี่นะครับก็ปรากฏว่าอุยกายนั้นก็มีเพื่อนซี้คนหนึ่งครับที่เป็นที่ปรึกษาของซุนกวนมีชื่อว่างำเต็กครับงำเต็กผู้นี้เป็นคนที่ มีความสุจริตเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์เป็นคนที่มีความปราดเปรื่องหลักแหลมเนี่ยฮะและถึงแม้ว่าตัวของงำเต็กเองนั้นจะไม่ได้เรียนสูงมากนักเนี่ยนะฮะไม่ได้เรียนกับท่านอาจารย์อะไรหลายคนที่มีชื่อเสียงในโอกาสนั้นไม่ว่าจะเป็นสุมาเต็กโชหรือใครก็ตามหากแต่ว่างำเต็กผู้นี้นะครับเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือศึกษาตำราชอบสังเกตการพูดคุยกับผู้คนทำให้เขาเป็นคนที่มีความปราดเปรื่องคำว่าปราดเปรื่องเนี่ยหมายความว่าฉลาดทั้งในตำราและฉลาดทั้งเรียกได้ว่า street smart หรือว่าฉลาดในโลกความเป็นจริงด้วยดังนั้นเนี่ยนะครับฝ่ายของงำเต็กก็เลยเข้าไปทำการเยี่ยมนะฮะแหมเยี่ยมเยียนอุยกายครับว่าท่านอุยกายเพื่อนซีไม่มีซัวคนนี้มีอาการเป็นเช่นไรบ้างก็ปรากฏว่าโอ้โหเห็นสภาพของกุยกายต้องบอกว่าสภาพแบบหนักมากๆเลยทีเดียวแล้วครับงำเต็กก็เลยถามไปว่านี่ไปทำอะไรเข้าเนี่ยถึงทำให้จิวยี่นั้นเขาโกรธถึงเพียงนี้นะทำให้ท่านแม่ทัพจิวยี่เนี่ยถึงขนาดสั่งโบยถึงห้าสิบไม้อย่างนี้ไม่ธรรมดาท่านเคยมีเรื่องโกรธเคืองอะไรกับจิวยี่มาก่อนหรือไม่ก็อุยกายครับก็เลยบอกไปยังงำเต็กบอกไม่มีไม่เคยมีเรื่องอะไรบาดหมางมาก่อนทำให้งำเต็กรู้ทันทีแล้วครับว่านิสัยของจิวยี่นั้นไม่ใช่คนที่จะเอาเป็นเอาตายกับลูกน้องในเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆครับเขาเป็นคนใจใหญ่พอสมควรดังนั้นงำเต็กก็เลยหันไปถามยังอุยกายแล้วครับว่านี่ท่านอุยกายเรื่องนี้ข้าขอทายนะว่าเป็นแผนการของท่านอุยกายกับท่านแม่ทัพใหญ่จิวยี่ใช่หรือไม่โอ้โหเท่านั้นแหละครับอุยกายกำลังนอนอยู่ในอาการที่เรียกว่ากำลังแหมเจ็บปวดรวดร้าวหยุดทันทีแล้วครับแล้วก็หันไปมองกับงำเต็กว่านี่ท่านรู้ได้อย่างไรล่ะงำเต็กโอ้โหงำเต็กบอกจะไม่รู้ได้อย่างไรเขาน่าทำการสังเกตการในส่วนของกลางตังทำการสังเกตการเรื่องราวที่เกิดขึ้นมามากพอสมควรดังนั้นครับด้วยความไว้วางใจแล้วครับของอุยกายที่มีต่องำเต็กเนี่ยนะฮะอุยกายนั้นก็เลยทำการพูดนะฮะไปยังงำเต็กว่านี่ท่านงำเต็กฟังนะท่านงำเต็กเรื่องนี้เป็นแผนจริงๆแต่ขอว่าท่านอย่าไปพูดอย่าไปบอกใครเพราะว่าจริงๆแล้วอุยกายก็เชื่ออยู่แล้วว่างำเต็กไม่บอกใครอยู่แล้วงำเต็กบอกไม่มีปัญหาไหนลองเล่ามาให้ฟังซิว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่อุยกายแล้วครับก็เล่าไปนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับให้ทันทีปรึกษางำเต็กเนี่ยแหมได้ได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วตอนนี้อุยกายก็เลยบอกว่าอุยกายนั้นได้เขียนจดหมายนะไว้ม้วนหนึ่งเพื่อต้องการให้ใครสักคนหนึ่งนะใครบางคนที่สามารถส่งได้ทุกอย่างอะไรประมาณนี้ฮะเป็นการใครก็ตามที่สามารถที่จะส่งจดหมายนี้ให้กับโจโฉได้ก็ปรากฏว่าล่ะครับหันไปหันมางำเต็กบอกใครใครอุยกายบอกไม่ต้องไปมองท่านนี่แหละท่านงำเต็กจะเป็นใครไปซิไม่ได้นอกจากท่านงำเต็กที่จะทำการถือจดหมายนี้ไปหาโจโฉแล้วก็แซงว่าเราสองคนนั้นทำการสวามิภักดิ์กับโจโฉเฉกเช่นเดียวกันจะได้หรือไม่แล้วท่านงำเต็กซึ่งอย่างที่ผมได้เรียนกับท่านผู้ชมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับว่างำเต็กนั้นถึงแม้ว่าจะไม่ได้เรียนมาสูงไม่ได้เรียนกับอาจารย์ที่เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดอาจารย์แห่งยุคอย่างเช่นอาจารย์ซูมาเต็กโชแต่อย่างใดแต่งำเต็กก็เป็นคนที่มีความปราดเปรื่องเก่งทั้งเรื่องตำราและในทางปฏิบัติเรียกได้ว่าเป็นทั้ง scholar แล้วก็เป็นทั้ง practitioner เลยทีเดียวละครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับงำเต็กเองก็ยังเป็นคนที่มีความกตัญญู รู้คุณต่อแผ่นดินดินแดนที่ตัวเองนั้นเติบโตมาก็อยากที่จะทำการทดแทนแผ่นดินที่ตนเองนั้นเติบโตมาดังนั้นงำเต็กจึงทำการแหมบอกว่าไม่มีปัญหายินดีอย่างยิ่งที่จะทำการเดินทางนำจดหมายม้วนนี้ไปให้กับท่านโจโฉเพื่อจะได้แผนการของท่านอุยกายแล้วก็ท่านจิวยี่นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไม่มีปัญหาเดี๋ยวงำเต็กจัดให้ดังนั้นภารกิจนี้แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นภารกิจที่มีความอันตรายแล้วก็มีความ critical มีความสำคัญเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวเพราะว่างำเต็กนั้นจะต้องเดินทางแบบลับๆไปล็อบบี้โจโฉนะครับเพื่อให้โจโฉนั้นเชื่อว่าแผนการนี้เป็นเรื่องราวของการยอมสวามิภักดิ์โดยแท้แล้วที่สำคัญในสำคัญนี่นะครับท่านผู้ชมครับแผนการนี้เป็นแผนการที่พลาดไม่ได้ถ้าทำอะไรผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวโอ้โหเรียกได้ว่าดูไม่จืดแล้วครับสีม่องเท่งแล้วครับแหมงำเต็กงานนี้ต้องสีม่องเท่งอย่างไรก็ตามนะครับในตอนดึกกลางคืนนั้นเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่างำเต็กนั้นทำการแปลงร่างแล้วครับแหมเปลี่ยนชุดแต่งกายอยากจะเป็นแล้วครับชาวประมงแล้วครับแหมล่องเรือนะครับทำเป็นล่องเรือหาปลาไม่ได้ล่องเรือหารักอะไรแล้วครับโหเดินทางไปจนกระทั่งถึงเกยตื้นแล้วครับแหมไม่ใช่ปลาเกยตื้นแต่ว่าไปเกยตื้นนะครับอยู่ที่ค่ายทางน้ำของโจโฉเนี่ยนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับท่านผู้ชมครับว่าในบริเวณนั้นจะต้องมีทหารนะครับของโจโฉที่ทำการเฝ้าเวรยามนะครับแล้วก็ตรวจตราราดตระเวนว่ามีสิ่งใดที่ผิดปกติหรือไม่ทหารที่เฝ้าเวรยามอยู่ก็ไปพบแล้วครับว่ามีชายผู้หนึ่งนะครับที่ลักษณะคล้ายชาวประมงไม่แน่ใจว่าประมงอะไรอย่างไรในช่วงนี้ก็ไปจับตัวมาแล้วครับแล้วก็รีบไปรายงานนะครับต่อท่านสมุหนายกมหาอุปราชโจโฉแล้วครับว่ามาบัดนี้สามารถจับบุคคลผู้หนึ่งที่ลักษณะละไม้แต่งกายละไม้คล้ายชาวประมงมาได้ก็ปรากฏว่าให้ตามตัวมาก็มาสืบสาวราวเรื่องว่าคนคนนั้นคือใครกันแน่ปรากฏว่าคนนั้นบอกว่าตนเองนั้นชื่อว่างำเต็กแล้วงำเต็กครับก็ไม่รอช้าแล้วครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลางำเต็กบอกไปเลยละครับว่านี่ข้าชื่องำเต็กจริงๆแล้วเป็นที่ปรึกษาของซุนกวนแต่ว่าแซงปลอมตัวเป็นชาวประมงมาเพื่อมาทำการพูดคุยกับท่านโจโฉเพราะจริงๆแล้วข้างำเต็กเป็นตัวแทนของท่านแม่ทัพอุยกายที่ต้องการที่จะสวามิภักดิ์ต่อท่านโจโฉโดยมีเนื้อหาสาระในจดหมายอยู่ในม้วนนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วขอให้ท่านโจโฉนั้นได้เปิดอ่านดูว่าเป็นเช่นไรแต่ก่อนที่โจโฉจะทำการเปิดอ่านจดหมายนั้นเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าครับโจโฉก็ตวาดใส่งำเต็กบอกนี่งำเต็กเจ้าเป็นที่ปรึกษาของซุนกวนมาตอนนี้มาทำไมเจ้าจะมาหลอกอะไรข้าอีกงำเต็กบอกอ่านก่อนไหมในจดหมายเนี่ยท่านอ่านก่อนแล้วที่สำคัญขอว่าสักนิดหนึ่งนะเขาเลื่องลือกันว่าท่านเป็นคนใจกว้างนะแม่น้ำใจกว้างเหมือนมหาสมุทรใครๆก็อยากที่จะมาเข้าด้วยกับท่านแต่เหตุไฉนกันเล่าท่านถามคำถามแบบนี้เป็นคำถามที่ไม่ดีเป็นคำถามที่ดูใจแคบเป็นคำถามที่มาดูถูกกันแบบนี้ข้าเห็นว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดกันไม่น่าจะจริงอย่างที่เขาว่ากันกระมังโจโฉครับได้ยินสิ่งที่งำเต็กได้พูดแล้วก็ลดโทนลงนะฮะเรียกว่าลดโทสะลดโทนลงแล้วก็ค่อยๆทำการพูดจาครับไปกับงำเต็กว่านี่งำเต็กงำเต็กก็ต้องเข้าใจโฉนะเพราะว่า ในช่วงหน้าศึกหน้าสงครามเช่นนี้มันก็ต้องมีความหวาดระแวงเป็นเรื่องธรรมดาข้ามีความรับผิดชอบดูแลทุกคนให้ทุกคนได้รับความปลอดภัยและที่สำคัญชัยชนะนั้นเป็นหมุดหมายที่สำคัญของข้าโจโฉงำเต็กบอกว่าก็ในเมื่อท่านโจโฉเข้าใจแล้วท่านจะไม่ลองคลี่จดหมายอ่านดูบ้างเลยหรือเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีอย่างน้อยท่านก็ลองพิจารณาดูว่าจดหมายในสิ่งที่อุยกายได้เขียนมานั้นท่านเชื่อหรือไม่โจโฉไม่รอช้าทำการเปิดจดหมายของอุยกายดูว่าข้างในนั้นอุยกายเขียนอะไรเอาไว้บ้างซึ่งเมื่อทำการคลี่อ่านดูนะครับก็ปรากฏว่าโจโฉได้เห็นสิ่งที่อุยกายนั้นได้ทำการสาธยายแหมมาอย่างมากมายมหาศาลว่าอุยกายนั้นจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยก็มีความภักดีต่อตระกูลซุนมาตั้งแต่สมัยซุนเกียนมาจนกระทั่งถึงซุนเซ็กแล้วตอนนี้ก็คือซุนกวนหากแต่ว่าซุนกวนนั้นดันไปเลือกจิวยี่เนี่ยเจ้าเด็กอมมือเจ้าเด็กเมื่อวานซืน the day before yesterday อะไรประมาณนี้แหละครับเอามาทำการรันแล้วอุยกายเองก็ทำงานมาไม่ชอบเลยวิธีการทำงานของจิวยี่ดังนั้นจิวยี่เองทนฟังไม่ได้ในสิ่งที่อุยกายทำการเสนอว่าสิ่งที่ถูกต้องควรจะเป็นเช่นไรดังนั้นจิวยี่จึงทำการเฆี่ยนตีอุยกายตอนแรกจะประหารชีวิตตอนหลังมาเปลี่ยนใจมาเป็นเฆี่ยนห้าสิบทีอย่างนี้สังหารกันเลยจะดีสักกว่าเสียทั้งศักดิ์ศรีเสียทั้งหลังแหมหลังไม่สวยแล้วหลังลายอะไรประมาณนี้ผมก็พูดให้ขำๆไปด้วยแต่ว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายอุยกายได้เขียนในจดหมายว่าขอให้ท่านโจโฉนั้นอย่าได้มีความหวาดระแวงสงสัยในตัวอุยกายเลยเชื่อใจเถอะว่าอุยกายนั้นตั้งใจที่จะย้ายข้างมาทำการสวามิภักดิ์ต่อท่านโจโฉอย่างจริงใจอย่าได้สงสัยหวาดระแวงแต่อย่างใดงำเต็กแหละครับก็ยังได้พูดคุยนะครับไปยังท่านมหาอุปราชโจโฉละว่าอุยกายนั้นมีความตั้งใจอย่างเต็มที่อยากที่จะทำหน้าที่ในการจัดการพวกแคว้นง่อที่กลายพันธุ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกนี้ไม่น่าศรัทธาขอให้อุยกายเป็นคนจัดการอยู่ทัพหน้าเลยได้ไหมท่านโจโฉโจโฉครับฟังในสิ่งที่งำเต็กพูดบวกกับการที่ทำการอ่านจดหมายที่อุยกายนั้นบรรจงเขียนด้วยร่างกายและกายาที่เจ็บปวดรวดร้าวแบบแสนสาหัสโจโฉถึงขนาดต้องทำการลูบเคลาแหมลูบเคลาคิดคุ้นคิดจับคางคิดไปคิดมาอ่านเป็นสิบเที่ยวอ่านจดหมายนั้นเพื่อทำการอ่านระหว่างบรรทัด reading between the line แล้วโจโฉก็ทำการตัดสินใจแหมตัดสินใจอย่างเฉียบคมเฉียบคมในความคิดของโจโฉในขณะนั้นบอกว่าทหารนำตัวเจ้างำเต็กนี้ไปทำการสังหารประหารชีวิตให้ลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไปทหารซ้ายขวาก็มาทำการจับตัวงำเต็กเพื่อไปส่งให้กับบูซูในการประหารชีวิตงำเต็กในระหว่างทางที่ทหารสองคนนั้นกำลังลากตัวงำเต็กไปสู่ลานประหารชีวิตงำเต็กก็เกิดอาการหัวเราะขึ้นมาฮ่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 าซะยกใหญ่เรียกว่าเป็นการหัวเราะในแนวทางที่มีความเยาะเย้ยมหาอุปราชโจโฉเป็นยิ่งนักโจโฉสงสัยจึงได้สั่งให้ทหารยึดมือเอาไว้ก่อนแล้วถามไปยังงำเต็กว่างำเต็กนี่เจ้าขำอะไรข้านักหนาไหนลองพูดมาสิงำเต็กบอกว่าท่านนี่ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยท่านทำการสั่งการให้ประหารชีวิตงำเต็กเช่นนี้ท่านเอาสิ่งใดมาเป็นข้อพิจารณากันหรือโจโฉบอกว่าข้าศึกษาพิชัยสงครามมาทุกรูปแบบมีความช่ำชองแล้วก็แตกฉานในพิชัยสงครามสิ่งแบบนี้มันเป็นอุบายตื้นๆที่ไว้หลอกเด็กแต่หลอกข้าโจโฉมิได้หรอกงำเต็กละครับพูดไปยังโจโฉต่อไปละครับว่าท่านโจโฉ ท่านนี่ช่างไม่แตกฉานอย่างที่ท่านพูดหรอกท่านไม่รู้อะไรเลยถ้าท่านรู้พิชัยสงครามจริงท่านคงไม่ทำเช่นนี้กับข้าเป็นแน่แท้โจโฉบอกว่าเจ้าพูดแบบนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านเนี่ยโจโฉเนี่ยไม่สนใจพาอุยกายมาเป็นพวกกลับกลายเป็นประหารชีวิตคนที่ต้องการมาช่วยเหลืองานของท่านแบบนี้ก็ถือได้ว่าท่านตัดสินใจอย่างผิดอย่างแน่แท้โจโฉบอกว่านี่ถ้าอุยกายจริงใจจริงแล้วทำไมอุยกายจึงไม่ระบุวันและเวลาวันวอเวลานอว่าจะมาสวามิภักดิ์ในวันไหนกันแน่งำเต็กบอกไปยังโจโฉแล้วครับว่าท่านโจโฉท่านนี่ช่างตื้นเขินในปัญญาเสนี่กระไรโจโฉบอกเอ้างำเต็กพูดต่อไปแล้วว่าก็ถ้าอุยกายกำลังจะมาแล้วหาจังหวะช่องมาไม่ได้ตามวันวอเวลานอที่บอกไว้ก่อนท่านก็จะมองว่าอุยกายไม่ดีใช่หรือไม่ในหน้าสิวหน้าขวานยามศึกเช่นนี้การกำหนดวันวอเวลานอที่ชัดเจนนั้นทำได้ยากเป็นยิ่งนักถ้าอุยกายตัดสินใจที่จะระบุวันเวลาที่ชัดเจนแล้วมาไม่ได้ท่านก็จะบอกว่าอุยกายนั้นผิดคำสัญญาไม่รักษาคำพูดในขณะที่โจโฉนั้นกำลังครุ่นคิดอยู่เอามือลูบเคราลูบแล้วลูบอีกไม่รู้เคราจะยาวขึ้นหรือไม่ก็มีทหารมารายงานต่อท่านโจโฉแล้วครับว่ามาบัดนี้มีจดหมายจากท่านชัวตงและชัวโฮมารายงานสาการที่ค่ายทางน้ำของฝ่ายแควนงอโจโฉเปิดอ่านดูปรากฏว่าชัวตงชัวโฮเล่าเรื่องราวได้ใกล้เคียงนะครับกับสิ่งที่อุยกายเขียนจดหมายมาโจโฉจึงหันไปทำการขอโทษขอโพยงำเต็กให้ทหารนั้นปล่อยตัวงำเต็กแล้วจัดที่นั่งให้อย่างเหมาะสมบอกข้าโจโฉเข้าใจท่านผิดไปต้องขอโทษด้วยเป็นอย่างมากหลังจากนั้นโจโฉครับก็ทำการเปลี่ยนทีท่าครับรับเอางำเต็กแล้วก็รับอุยกายนั้นมาเป็นพวกในบัดดลเลยทีเดียวซึ่งมาจนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นได้เลยว่าโจโฉนั้นคล้อยตามในสิ่งที่งำเต็กนั้นได้ทำการโน้มน้าวแล้วก็เจรจาเป็นที่เรียบร้อยเราจะมาพูดคุยถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ระหว่างทางกันสักเล็กน้อยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเราจะต้องมาทำการชื่นชมในความกล้าหาญและก็ความมีสติปัญญาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของงำเต็กเป็นอย่างมากเลยทีเดียวละครับเพราะว่าสถานการณ์เช่นนี้นั้นงำเต็กมีความเสี่ยงแบบเรียกได้ว่าความสำเร็จโอกาสเกิดขึ้นเพียงน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำครับเหตุผลก็เพราะว่าตัวโจโฉเองนั้นจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการอุยกายมาเป็นพวกมากขนาดนั้นหรอกครับโจโฉเองก็มีกำลังพลที่กล้าแข็งมากพออยู่แล้วและที่สำคัญครับโจโฉเองก็มีไส้ศึกนั่นก็คือชัวตงและชัวโฮที่ไปทำการสอดส่องดูสถานการณ์นะครับในค่ายทางน้ำของจิวยี่อยู่แล้วดังนั้นก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องรับอุยกายเข้ามาเป็นพวกอีกหนึ่งคนซึ่งดีลนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสล้มเหลวนั้นสูงมากเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามล่ะครับที่ผมบอกว่ามีโอกาสอยู่บ้างก็เพราะว่าในสถานการณ์เช่นนั้นโจโฉนั้นใจแกว่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียวล่ะครับอารมณ์ความรู้สึกนั้นมันเรียกได้ว่าแปรปรวนเป็นอย่างยิ่งความมั่นใจในตัวเองโจโฉนั้นค่อยๆลดลงลดลงลดลงนะฮะจากความล้มเหลวถึงสองครั้งสองคราครั้งแรกก็คือการตัดสินใจผิดที่ไปหลงกลของจิวยี่ทำการสังหารนะครับประหารชีวิตชัวมอและก็เตียวอุ่นนะครับซึ่งเป็นแม่ทัพเรือนะฮะที่มีความสำคัญของฝ่ายตนเป็นอย่างมากแล้วอีกประการหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือโจโฉนั้นสูญเสียเกาทันเสียรู้โขงเบ้งไปเรียกว่าความมั่นใจของโจโฉนั้นลดน้อยถอยลงเป็นอย่างมากดังนั้นครับช่วงนี้เป็นช่วงที่โจโฉนั้นมีความมึนงงเป็นยิ่งนักบ้านก็ห่างเสบียงก็ร่อยหรอขวัญกำลังใจทหารก็ไม่สู้ดีนักแต่ในขณะเดียวกันนั้นทหารถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบหมื่นนั้นก็ต้องพึ่งพาร่มไม้ใหญ่อย่างโจโฉให้เป็นผู้ที่ดูแล รับผิดชอบ แล้วก็คอยบังคับบัญชาตัดสินใจอย่างรวมศูนย์เลยทีเดียวแล้วครับดังนั้นโจโฉแบกรับความกดดันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวความรับผิดชอบของโจโฉนั้นสูงมากเลยทีเดียวแล้วครับผมเชื่อว่าโจโฉนั้นจิตใจแกว่งไปแกว่งมาอย่างกับลูกตุ้มนาฬิกาก็ไม่ปานดังนั้นช่วงจังหวะที่จิตใจของผู้นำนะครับมีความสับสนแปรปรวนโอกาสที่งำเต็กแล้วก็อุยกายนั้นจะสามารถผลักดันแผนการของเขาให้ประสบความสำเร็จนั้นย่อมมีโอกาสเป็นไปได้อย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวและก็แน่นอนแล้วครับว่างำเต็กและอุยกายประสบความสำเร็จในการลวงหลอกโจโฉเป็นยิ่งนักเลยทีเดียวแล้วครับเอาละครับท่านผู้ชมครับมาคุยกันต่อในไทม์ไลน์นี่นะฮะเมื่องำเต็กได้รับความไว้วางใจนะครับจากเหมาประหลาดโจโฉเป็นที่เรียบร้อยแล้วโจโฉก็ได้มอบหมายภารกิจแรกนะครับนะ the first mission นะฮะภารกิจแรกเนี่ยนะครับให้กับงำเต็กโดยการเดินทางนะครับไปยังค่ายทางน้ำแล้วครับของแม่ทัพใหญ่จิวยี่เพื่อไปทำการแจ้งข่าวให้อุยกายได้ทราบว่าโจโฉนั้นรับมิตรไมตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งเมื่องำเต็กนะครับเดินทางไปถึงที่ค่ายทางน้ำของจิวยี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วสิ่งแรกที่งำเต็กทำก็ไปทำการแจ้งนะครับให้อุยกายได้ทราบว่าโจโฉนั้นงับเหยื่อนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วอุยกายก็สบายใจแหมอุยกายถึงขนาดชื่นชมนะครับงำเต็กว่าด้วยวาจาเรียกได้ว่าแหมแทบจะเรียกว่าสาริการินทองเลยทีเดียวแล้วครับพูดจาอะไรออกไปนี่ทำงำเต็กนี่ไม่ธรรมดาวาทศิลป์เป็นเลิศทำให้อุยกายนั้นไม่หลังลายฟรีเลยทีเดียวแล้วครับหลังจากนั้นครับตัวของงำเต็กครับก็เดินทางไปคุยกับกำเหลงฮะเดินทางไปหากำเหลงฮะแต่ว่าในช่วงระยะแรกเนี่ยนะครับกำเหลงเองก็ยังไม่ synchronize กับงำเต็กเท่าที่ควรเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับมองตาก็รู้ใจพูดคุยไปพูดคุยมาก็ปรากฏว่าก็รู้แล้วครับว่าทั้งสองคนนั้นได้รับภารกิจเดียวกันนะครับผ่านทางอุยกายส่วนกำเหลงนั้นก็ผ่านทางจิวยี่เรื่องราวนี้ก็คือเข้าใจตรงกันเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นครับทั้งกำเหลงนะฮะซึ่งเป็นแม่ทัพหน้าของฝ่ายกังตังรวมถึงงำเต็กนะฮะที่เป็นที่ปรึกษาของซุนกวนเนี่ยก็เห็นแล้วครับว่ามีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินมาแล้วครับเงานั้นไม่ใช่ของใครครับเงานั้นเป็นของชัวตงและชัวโหไส้ศึกนะครับของฝ่ายโจโฉที่เดินมาที่ไม่รู้ตัวอีโนอีเนเลยแล้วครับว่าตัวเองนั้นโดนจับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นครับวิญญาณของนักแสดงแหม Academy Award ออสการ์ก็เข้าสิงแล้วครับแหมกำเหลงครับแปรสภาพแล้วครับจากการเป็นทหารนะครับกลายเป็น Academy Award แหมออสการ์ดาราตุ๊กตาทองเลยทีเดียวแล้วครับทั้งกำเหลงแล้วก็งำเต็กครับทำการพูดคุยปรับทุกข์กันแหมแต่ว่าทำเป็นไม่ทราบแล้วครับว่าชัวตงและชัวโฮนั้นเดินทางมาอยู่แถบๆนั้นก็คุยกันโอ้โหนินทาเรียกได้ว่าตบเตี๋ยวเหลียวมองญาติวางมัดป๋านินทานายเลยทีเดียวแล้วครับก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมาว่าจิวยี่เนี่ยไม่ได้เรื่องได้ราวพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้แล้วอุยกายเนี่ยเขาทำดีมาตั้งเยอะแยะไปทำอย่างนี้กับคนเก่าคนแก่ได้อย่างไรแล้วเราอยู่แบบนี้โอ้โหจะอยู่กันได้อย่างไรล่ะขนาดคนเก่าคนแก่ยังไม่ดูแลรักษาเอาไว้เลยเขาทำคุณงามความดีกันมาตั้งเยอะสักเพียงใดจิวยี่นี่ไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาโอ้โหเท่านั้นแหละครับงำเต็กเรียกว่าโอ้โหเมาส์มอยเมาส์มอยชัวตงชัวโฮเดินตะคุ่มตะคุ่มมาก็เดินมาทำการบอกนี่พวกท่านคุยกันแบบนี้พวกท่านจะย้ายข้างจากฝ่ายกังตังไปหาท่านโจโฉใช่หรือไม่บอกมาเลยโอ้โห เท่านั้นแหละครับกำเหลงบอกเอ้ยพวกนี้มันรู้ได้อย่างไรงำเต็กหยิบดาบมาเดี๋ยวเราจะต้องปิดปากพวกนี้ซะหน่อยงำเต็กก็โอ้โหเล่นตามบทแล้วครับแม่หยิบดาบส่งให้ท่านแม่ทัพกำเหลงครับบอกโอ้โหชักกระบี่ออกมาชักดาบเนี่ยออกมากำลังจะฟาดฟันนะครับไปที่ชัวตงแล้วก็ชัวโฮครับบอกเดี๋ยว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 ท่านทั้งคู่ฟังค่ายดีก่อนที่พูดเนี่ยดีใจโอ้โหกำเหลงกับเกาหัวครับหันไปหางำเต็กบอกโอ้โหงงเต็กเลยทีเดียวแล้วครับบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นชัวตงและชัวโฮครับบอกว่านี่เราเนี่ยพวกเดียวกันข้าเนี่ยเป็นลูกน้องของท่านโจโฉมานี่ก็มาสืบข่าวมาเป็นไส้ศึกเจ้าทั้งสองคนนี่อยากไปทำงานกับโจโฉไม่มีปัญหาเดี๋ยวฝากให้เดี๋ยวฝากงานให้โอ้โหจะมาฝากงานอะไรกันตอนนี้ล่ะครับมากำเหลงบอกจริงหรือชัวตงชัวโฮบอกจริงสิงำเต็กก็คงจะบอกก็แน่นะโอ้โหพวกนั้นก็บอกก็แน่ละสิไม่มีปัญหาเดี๋ยวฝากท่านโจโฉให้นี่ใครชัวตงชัวโฮไม่มีปัญหาโอ้โหเท่านั้นล่ะครับปลางับเหยื่ออีกแล้วครับโอ้โหกำเหลงก็บอกว่าอย่างนี้ก็ฟ้าบันดาลโดยแท้โอ้โหให้โอกาสข้าแล้วปรากฏว่าล่ะครับงำเต็กบอกเดี๋ยวจะมีจดหมายไปเองก็ปรากฏว่างำเต็กก็เขียนจดหมายนะฮะส่งไปนะฝากให้คงจะมีคนรับฝากจดหมายไปแล้วครับไปให้โจโฉฮะในขณะเดียวกันชัวตงโชโฮก็มีจดหมายลับไปถึงโจโฉอีกเช่นเดียวกันพอเปิดคลี่ออกมาเรื่องราว story แหมมันดูช่างเหมาะเจาะซะยิ่งนักแต่ว่าโจโฉเองก็ยังวิตกกังวลว่านี่มันเป็นแผนการหรือไม่โจโฉจะทำยังไงล่ะครับเพื่อให้มั่นใจมากยิ่งขึ้นแบบนี้ต้องส่งคนไปทำการสอดแนมไปดูข่าวอีกสักหนึ่งคนจะได้สบายใจเรียกได้ว่าสามผ่านเลยทีเดียวเรียกว่าสามผ่านมีใครจะไปไหมก็ปรากฏว่าครับโอ้โหเจ้าเก่าแล้วครับพาหะเจ้าเก่าเจียวก้านครับบอกโอ้โหขอล้างมือขอแก้มือหน่อยโจโฉบอกเจียวก้านเจ้านะหรือบอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวเจียวก้านจัดให้เจียวก้านบอกโจโฉบอกที่ผ่านมาข้าเจียวก้านเนี่ยรู้สึกผิดในใจอยู่มากเลยทีเดียวอยากจะล้างอายมีความละอายใจคราวนี้ขอแก้มืออีกหนึ่งครั้งท่านโจโฉจะให้โอกาสข้าเจียวก้านหรือไม่โจโฉไม่รู้จะทำอย่างไรครับกำลังมึนงงนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่ากำลังงงงวยครับบอกเอาในเมื่อเจียวก้านเจ้าอยากจะทำถ้าอย่างนั้นไปอีกรอบนึงคราวนี้ต้องสำเร็จนะไม่สำเร็จเดี๋ยวโดนนะเจียวก้านบอกไม่มีปัญหาเดี๋ยวจัดให้ท่านโจโฉโอ้โหเรื่องราวกำลังเข้มข้นแล้วครับท่านผู้ชมครับใส่ศึกชัวตงชัวโฮก็อยู่ที่นั่นเจียวก้านเองก็อาสาไปดูหน้างานอีกหนึ่งครั้งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะมีตัวละครเด็ดโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแล้วครับในตอนหน้าท่านคิดว่าเป็นใครพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับแต่ที่สำคัญครับโอ้โหชื่อเขานั้นมีความหมายว่าของมีค่าของมีค่าอะไรบางอย่างแล้วครับลองทายกันมาดูแล้วครับขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่ติดตามรับชมมาจนกระทั่งถึงตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ